สวัสดีครับ Salmon Garage แล้วฮะวันนี้ก็จัดส่งเมื่อวาน test เรียบร้อยแล้วนินจาสี่ร้อยนะครับชาร์ปละลายคันนี้มาคู่กันเลยนะฮะต่างกันแค่วันเดียวนะฮะก็เลยทำแพ็กเกจพร้อมกันเลยทำชาร์ปละลายไปตอนนี้ก็เช็ครถเมื่อวานผมเซ็ตรถหมดแล้วเอาไป test แล้วโอเคหมดไม่มีอะไรนะฮะ ก็เหมือนเดิมฮะ รอส่งนะครับชาร์ปละลาย ทำไมถึงชาร์ปละลายชาร์ปทำไมถึงต้องละลาย เกิดจากอะไรน้ำมันเครื่องเลยครับผมสองคันนี้เหมือนเดิมเลยครับเหมือนกันเลยน้ำมันเครื่องขาดนะฮะใช้ระยะนานคันนู้นใช้ระยะนานคันนี้น้ำมันเครื่องขาดเลยคันนี้จะมีเรื่องปัญหาบนฝานิดนึง คืออะไรอ่ะมาดูกันครับชาร์ปนี่คือข้อเหวี่ยงที่เราเปลี่ยนมานะฮะข้อเหวี่ยง มันวิ่งด้วยชาร์ปชาร์ปคืออะไรชาร์ปคือตัวนี้ ตัวนี้คือชาร์ปนะฮะ ตัวนี้คือชาร์ปก็จะอยู่อย่างนี้ นะครับ ข้อเหวี่ยงก็จะหมุนผ่านตัวเนี้ย นะฮะตลอดเวลาด้วยความเร็วโอ้โหกี่รอบก็ไม่รู้อ่ะหมื่นรอบก็หมื่นรอบต่อนาทีอ่ะแล้วก็ ถ้าน้ำมันเครื่องคุณน้อยน้ำมันเครื่องคุณไม่ดีชาร์ปมันก็ละลายชาร์ปละลายเป็นไง นี่ ข้อเหวี่ยงดำหมด อันนี้คือชาร์ปดี อ่ะอันนี้คือชาร์ปดี นะฮะอันนี้คือชาร์ปดี อันนี้คือมันละลายแล้ว ก็มันสึกหรอเพราะว่า น้ำมันเครื่องนะฮะมันดูแลไม่ได้เนี่ยครับ มาดูนะ นี่ อันนี้ ชาร์ปก้านนะฮะที่มันอยู่กับก้าน คือชาร์ปเนี่ย มันจะอยู่ในนี้ ไอตัวเนี้ยอยู่ในนี้นะครับแล้วก็มันจะหมุนเหวี่ยงตลอดเวลาโดยที่ไม่มีลูกปืนนะหลายคนนะครับที่ไม่รู้ว่า อ่ามันไม่ใช้ลูกปืนนะฮะพวกนี้เป็นรถรุ่นใหญ่แล้ว ก็จะเป็นชาร์ปนะครับคอยหมุนอยู่ในนี้ ก็โอ้โหใช้พลังต้องเท่าไหร่อ่ะ และน้ำมันเครื่องคุณไม่เปลี่ยนอ่ะน้ำมันมันไม่ไหวก็หล่อลื่นไม่ไหวร้อนจัดก็ชาร์ปละลาย ฝากวัยรุ่นด้วยนะฮะน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนนะครับอย่าไปงกมันนะฮะเสียน้อยเสียมากดีกว่าเสียหลายๆหมื่นนะครับผมขอบคุณครับ